นี่คือเหรียญต่างประเทศนะครับ ขอบเป็นเฟืองนะครับ ขอบเหรียญ ลักษณะเป็นทองเหลืองครับผม นี่ครับ หน้าเหรียญเนี่ยเป็น ภาพของควีนอลิซาเบธนะครับ นี่เป็นตอนที่สาวนะครับ สวมมงกุฎ นะครับนี่คือด้านหลังของเหรียญครับ เหรียญนี้เนี่ยเคยมีลงอยู่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าพระรูปเนี่ย หน้าก็จะอีกแบบหนึ่ง นะครับอันนี้จะดูสาวกว่า นะครับเป็นเหรียญฮ่องกง ชนิด10 เซนครับ มีตัวอังกฤษตัวหนังสืออังกฤษรอบวงรอบเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ย ข้างบนเขียนว่าฮ่องกง ข้างล่างนี่ นะครับเขียนว่า10 เซน แต่ปีพ.ศ.นี่เก่ากว่าหลายปีเลยนะครับคือปี 1978 และมีวงกลมเนี่ย ตรงกลางอีกนะครับมีภาษาจีน4ตัว นะครับอยู่ในวงกลม นะครับเหรียญนี้ก็ทำได้สวย เก่ากว่านะครับคือปี 1978